มหัศจรรย์กรรมฐาน แก้เคราะห์ก่อบุญหนุนชีวิต โดยหลวงพ่อจรัญ จิตตธัมโม ตอนที่สอง กฎแห่งกรรมกับอันตรายในชีวิต ในเรื่องกฎแห่งกรรมได้กล่าวถึงอันตรายที่เกิดแก่สัตว์โลกห้าอย่างคือ หนึ่ง กิเลสันตราย อันตรายที่เกิดจากกิเลส เช่น มีความโลภ ความโกรธ ความหลง เป็นต้น สอง กรรมันตราย อันตรายที่เกิดจากกรรมชั่วที่ทำในปัจจุบัน ไม่ต้องไปรอเอาชาติหน้า สาม วิปากันตราย อันตรายที่เกิดจากวิบาก หรือผลของกรรมที่ทำในอดีตมาส่งผลทันในปัจจุบันนี้ สี่ ทิฏฐิอันตราย อันตรายที่เกิดจากทิฏฐิที่ผิดหรือคิดผิด ทำอะไรไม่ถูกต้องตามคำนองคลองธรรม ห้า อริยูปาวาทันตราย อันตรายที่เกิดจากการจาบจ้วงพระอริยเจ้า คุณพ่อคุณแม่ ครูบาอาจารย์ ผู้มีพระคุณ เกิดอันตรายแก่ชีวิตแน่นอน บาปบุญคุณโทษอยู่กับเราเหมือนเงาตามตัว